สิบ อันดับหอพักใกล้ๆมหาวิทยาลัย อันดับที่หนึ่ง หอพักนมมหาลัย อยู่ห่างจากมหาลัยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ราคาหอพักอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก สาม ห้า เก้า เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี ยัง underscore ห้าสี่สามสอง หอที่สอง หอพักสมบูรณ์ อยู่ห่างจากมหาลัย หนึ่ง กิโลเมตร ราคาหอพักอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่สำนักงานห้องพักสมบูรณ์ หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สี่ สาม สี่ หรือ ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ สอง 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 หอที่สาม หอพักรวงข้าว อยู่ห่างจากมหาลัย หนึ่ง กิโลเมตร ราคาห้องพักอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พัน บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด หก แปด สี่ ห้า สี่ ห้า เจ็ด สาม หอที่สี่ Trio Building ราคาห้องพักอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก สี่ สอง หก สาม หก หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ทรีโอเฮาส์ หอที่ห้า พี เอส Station อยู่ตรงสามแยกลูกเสือ ราคาหอพักอยู่ที่ ห้าพัน บาทถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หอที่หก สุขสันต์เฮาส์ ราคาหอพักอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่ Facebook สุขสันต์เฮาส์หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้า ศูนย์ หอที่ เจ็ด บ้านให้เช่า อยู่ก่อนถึงปั๊มปตท.นิคมพัฒนา ราคาห้องพักอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด สอง เก้า แปด หอที่ แปด หอพักบัน อยู่ในตลาดนิคมพัฒนา ราคาห้องพักอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หอที่ เก้า สตรีเค้กเบเกอรี่ อยู่ในตลาดนิคมพัฒนา ราคาหอพักอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักและภายนอกอาคาร
ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก สาม สอง หก หก สาม หอที่ สิบ หอพักชนาทิพย์เฮาส์ อยู่ก่อนถึงตลาดนัดสุมาลี ราคาหอพักอยู่ที่ สี่พัน บาท ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคาร ถ้าสนใจเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า แปด สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า สาม สาม ห้า หก
Surprise, motherfucker.
Cause I'm lost in
Motherfucker.